สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ความรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้และจะเอายังไงต่อ โอเค ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เอ่อตกหลุมรักเอ่อเรียกว่าตกหลุมรักก็ได้ คือคุณเนี่ยถูกใจเขาในหลายๆอย่าง เขารู้สึกว่าคุณตรงสเปค เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา นิสัยใจคอ การพูดจาการพูดคุย อะไรต่างๆเนี่ย มัน มันไปถูกใจเขาจนเขารู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้แหละ คนนี้แหละที่เขา ที่เขาตามหา คนนี้แหละที่เขาอยากจะคบหาแบบจริงจัง เขาไม่ได้คิดจะคบแบบเล่นๆนะคะ เพราะมันเป็นอาการที่แบบว่า เออ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจ ที่นี่สิบดาบมันคืออะไร ขอดูหน่อยนะ โอเค คนเนี้ย เราบอกเลยว่าเขาอะ มีความ มีความเป็นคนคิดมาก มีความขี้กังวล มีความกลัว มีความวิตกจริต หรือว่าเขาอะเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาก่อน แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะเปิดใจอีกครั้ง อยากจะเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้ง แล้วก็ทำให้เขาอะเชื่อว่ารักแท้มันมีอยู่จริง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยผิดหวัง เคยเสียใจ หรือเคยล้มเหลวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อน ทำให้เขากลายเป็นคนที่กลัว กลัวที่จะเปิดใจ กลัวที่จะไว้ใจใครนะคะ แล้วก็โดย โดยพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ย เขาเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว คิดมากคิดเยอะ ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆอยู่แล้ว แล้วเป็นคนที่แบบว่าเจ็บแล้วจำ แค้นฝังหุ่น คือถ้ารักใครก็คือรักจริง รักมากเลย แต่ถ้าใครทำให้เขาเสียใจ ใครทำให้เขาเจ็บ เขาก็จำไม่ลืมเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเลิกแล้วก็คือเลิกเลยเหมือนกันนะคนเนี้ย แบบไม่เอาเลย ไม่ ไม่ ไม่เผาผีว่าอย่างนั้นเถอะ คือเรียกว่า เวลารักก็ทุ่มเทให้เต็มที่ ถ้าจบแล้วก็คือตัดขาด สิ้นสุดแน่นอนนะคะ ทีนี้ถ้าเขาอ่ะเคยมีความรัก เคยมีความสัมพันธ์กับใครมาก่อน แล้วเขาเลิกลามาแล้ว คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคนเก่าๆอ่ะจะกลับมาเป็นปัญหาในชีวิต เพราะว่าคนคนนี้ไม่เอา ไม่เอาของเก่า ไม่เอาคนเก่า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนเก่าอีกแล้วนะคะ และ เรารู้สึกว่าเขาอะมองเห็นว่าคุณ คุณเป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เป็นคนใหม่ๆที่เขารู้สึกว่า เออ ทำให้เขาอะเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง เห็น เห็นความรักแท้ เห็นว่า หัวใจของเขา ความรักของเขายังมีค่า ยังมีคนเห็นความสำคัญอยู่ คุณทำให้เขารู้สึกว่า อืม ชีวิตนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ ความรัก ความรู้สึกดีๆ มันยังมีอยู่จริงนะ เรายังไว้ใจใครได้อยู่ ยังสามารถเปิดใจ สามารถที่จะมีความรักดีๆได้เหมือนกัน คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้นเลย นะคะ โอเค เนี่ย สิบดาบอะ เรา เรารู้สึกว่ามันเป็นการจบ จบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง จบความกลัว จบความคิดมาก ความกังวล เพื่อกลับมาเป็นคนใหม่ เริ่มต้นใหม่ โอเค ทีนี้ <coughs> ตอนนี้เขารู้สึกแบบนี้กับคุณแล้ว ทีนี้ขอดูหน่อยว่า จากนี้ไปเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เขาจะเอายังไงต่อ เอ๊ะ ไพ่ใบเดิมออกมา <laughs> เดี๋ยวนะ ไพ่ใบเดิมออกมา โอ้ คราวนี้เขาจะรุกคุณอย่างหนักเลยนะคะ เขาจะรุกคุณแบบเต็มที่เลย ถ้าเขายังไม่ได้บอกรักคุณ เตรียมตัวไว้เลย เขากำลังจะบอกรัก ถ้าเขายังไม่ได้สารภาพรัก เขาจะสารภาพ หรือถ้าคุณสองคนแบบคบคบคุยคุยกันอยู่ ยังไม่มีสถานะอะไรที่ชัดเจน เดี๋ยวเขาจะขอ ขอคบแบบจริงจัง คือมันจะเป็นความชัดเจน เป็นอะไรที่ เอ่อ มี มีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ ชัดเจนมากขึ้น จะไม่ใช่อะไรที่คลุมเครือให้คุณต้องคิดไปเองว่า เอ๊ะ รู้สึกยังไงกับฉันนะ ชอบฉันหรือเปล่านะ คิดจริงจังกับเราหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันจะชัดเจน ทั้งการกระทำและก็คำพูด และหลังจากเนี้ย เขาจะรุกคุณหนักมาก ทั้ง เอ่อ การกระทำ แล้วก็คำพูดอะไรต่างๆอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆนะ คุณเชื่อคำพูดเขาได้กับคนคนเนี้ย เขาจะพูดความจริง เขาจะพูดแบบตรงไปตรงมา แล้วคุณมีอะไรที่สงสัยอยากรู้ คุณสามารถถามเขาได้ เขาก็จะตอบคุณตามตรง อืม เช่น เช่นคุณอยากรู้ว่า เขาชอบคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาคิดยังไงกับคุณ คุณสามารถถามเขาได้ เพราะแล้วเขาก็จะตอบคุณตามตรง เขาจะไม่ใช้คำพูดหวานๆ มันจะไม่เป็นคำพูดที่แบบหวานหูหรือว่าโรแมนติก หรือว่าแบบเป็นคำที่ประดิษฐ์ประดอยอะไรมากนะคะ แต่ว่า เป็นคำพูดที่มาจากใจแล้วเขารู้สึกจริงๆ แล้วเขาจะพูดแบบนั้น แบบ แบบนิ่งๆ หน้าตาเฉยอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่า มันเป็นเหมือนกัน มัน มันเป็นคำพูดที่มาจากใจอะไม่ได้ไม่ได้แต่งเติม อืม แล้วคุณจะรับรู้ได้ คุณจะรู้สึกได้เลย แล้วก็มันไม่ใช่จะมาแค่คำพูด ไม่ใช่แค่แบบพูดดีไปอย่างนั้นเอง แต่ว่าการกระทำอะคุณก็จะเห็นเลยว่าเขาชัดเจนเขาถ้าถ้าเมื่อก่อนเขายังแบบกักกักอยู่ยังแบบเออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย หรือว่าคุยกับคุณแล้วก็หายหายไปบ้างห่างๆไปบ้าง หรือว่านานๆมาเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ย จากนี้ไปคือเขาจะทุ่มเทเต็มที่ ถ้าเขามีเวลาเขาจะทุ่มให้คุณหมดเลย เขาจะจีบคุณเดินหน้าเต็มที่ใส่เต็มที่ ถ้าเขาเคยทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ หรือทำให้คุณมีความรู้สึก เอ่อ วิตกกังวล หรือไม่สบายใจอะไรเนี่ย หลังจากเนี้ยเขาจะแก้ไข เขาจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ จากนี้คือเขาจะ อ่ะ ไอ้เรื่องที่เคยทำให้คุณรู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกแย่ หรือทำให้คุณกังวลอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะแก้ไขในเรื่องนี้ แล้วหลังจากนี้เขาก็จะจริงจังจริงใจ แล้วก็จะมีแค่คุณคนเดียว มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น แล้วก็จะแบบว่าไม่สนใจคนอื่น ไม่วอกแวก เพราะว่า เอ่อ King of Swords เนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว หนึ่งเหรียญออกมายืนยันว่ามีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น อะไรที่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีปัญหาประเด็นอะไรต่างๆที่มันคาราคาซัง จากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้วนะ อืม ถ้าถ้าเมื่อก่อนมีเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนอะไรอย่างเงี้ย คือมันจบแล้ว บางทีไอ้ตรงนั้นอะสิบดาบตรงนั้นอะมันอาจจะหมายถึงเรื่องของความ อีลุงตุงนางในเรื่องของความรักอะมันจบสิ้นไปแล้ว ถ้าเมื่อก่อนยังมีคนเก่าๆหรือใครเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาตัดขาดเขาจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วจากนี้ไปจะมีแค่คุณเพียงคนเดียวแล้วก็จะทุ่มเทให้คุณคนเดียวเท่านั้น โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ